เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาค ห้า แม่ทัพภาคที่ สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า คณะข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ จากการพัฒนาทางเลือก มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก และทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ จากการพัฒนาทางเลือก มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงจัดขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อประกาศผลสำเร็จของการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาความยากจน ความหิวโหย และปัญหายาเสพติด โดยแนวทางพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนวิเคราะห์ เรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ จากบทเรียนความสำเร็จ รวมทั้งระดมความคิดเห็นต่อการพัฒนาทางเลือกของประเทศไทย ที่ตอบสนองความท้าทายของโลกปัจจุบัน และอนาคต สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เพื่อสร้างพันธมิตรและเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศในทุกมิติ โดยมีผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ ผู้ปฏิบัติงาน จากองค์การระหว่างประเทศ ยี่สิบเก้า ประเทศจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมงาน อาทิ ราชอาณาจักรภูฏาน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมรับฟังผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะนำไปเสนอและเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดของสหประชาชาติ หรือ ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบแปด โดยจะจัดขึ้นณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรีย ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันดำเนินงาน โครงการหลวงมาด้วยดี สืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สูง รวมทั้งแก้ไขปัญหายาเสพติด สิ่งแวดล้อมและความยากจน อาจจะส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนทุกคน มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้า โครงการหลวงจึงเป็นโครงการที่สำคัญ เพราะการพัฒนาที่สมดุล ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมนั้น ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์กว้างขวาง ด้าน ทุกด้านทุกระดับ นับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง หวังว่าการประชุมครั้งนี้ จะอำนวยประโยชน์แก่การพัฒนางาน พัฒนา ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อความผาสุกมั่นคง ของมวลมนุษยชาติ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสหประชาชาติได้ตั้งความหวังไว้
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลสัมฤทธิ์การพัฒนาพื้นที่สูงของประเทศไทย สู่ความท้าทายโลก แบ่งเป็น ห้า โซนประกอบด้วย ปฐมบทการพัฒนาทางเลือกที่ยั่งยืน พระราชปณิธานช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก สืบสานพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การขับเคลื่อนการขยายผลบนพลังความร่วมมือ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ห้าสิบห้า ปีองค์ความรู้และนวัตกรรมนำการพัฒนา ประสานเส้นทางความสำเร็จจากอ่างขางสู่เลอตอ ที่ล้วนก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎร โดยเฉพาะชาวไทยภูเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และได้ขยายผลการพัฒนาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก เพื่อให้สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยและนานาประเทศ สามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส ทั้ง สิบเจ็ด ข้อเป้าหมาย เช่น ยุติความยากจนทุกรูปแบบในทุกที่ และสร้างหลักประกันการมีสุขภาวะที่ดี และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัยเป็นต้น